Itu udah kau kemana nyoh lido nu.
สวัสดีครับ
แม่เขาเนี่ยไปกอจ้านะ
นี่เป็น ใบขิงนะ ต้นขิงใบขิง เป็นของเหลือใช้ จากการถอนขิงแล้ว ก็ยาวประมาณ แปดสิบเซนได้เนี่ย ต้นไอ้ก้านนึงก้านนึงเนี่ย ใครสามารถเอาไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย เหลือทิ้งนะครับ ปีนึงนี่เป็น หลายล้านตันนะ เนี่ย เนี่ย ถ้าใครสามารถ เอาไป แปรรูปทำอะไรได้เนี่ย เส้นใยเอ่ยอะไรเอ่ยได้เนี่ย ผมว่า เป็น star up ใหม่ที่ จะรวยได้นะ ผมว่านะ เนี่ย เนี่ย เส้นใยเนี่ย เส้นใยจากใบขิงเนี่ย ต้นขิงเนี่ย เอามาทำเสื้อผ้าจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คุณดูสิ เนี่ย ปีนึงนะ มีผลผลิตที่เหลือใช้อย่างเงี้ย นะ เป็นหลายล้านกิโลเนาะ ว่าถ้าใครทำได้นี่ ต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกมาก ใบขิงนะครับ เหลือทิ้ง แต่ใครสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าได้นี่เกษตรกรก็ พอขายได้ฮะ โลละสองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาทก็ว่ากันไป นะต้นทุนถูก นะดูสิ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งอย่างเดียวนะครับ จะเอาไปแปรรูปเป็น สารในเครื่องสำอาง คลอโรฟิล หรือว่าเส้นใย ทำเสื้อผ้า หรือว่าอาหารก็แล้วแต่เนาะ นี่ครับ เยอะมาก เนี่ยบางต้นเนี่ย เป็นเมตรก็มีก็ก็มีนะครับ อย่างนี้ก็ เจ็ดสิบเซนแล้ว นะเนี่ย